ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ ลงพื้นที่ติดตามครั้งที่หนึ่ง โครงการการบริโภคผักและผลไม้ในโรงเรียน โรงเรียนมหาราชบ้านแสงอรุณ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ หก ตำบลบ้านทำเนียบ อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้อำนวยการโรงเรียน ชื่อ นางจุรีพร นินสัง ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสิบหก คน นักเรียนร่างกายสมส่วน ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง นักเรียนไม่บริโภคผัก ร้อยละ แปดจุดห้าสี่ โรงเรียนจัดทำการเรียนการสอน ปลูกฝังให้นักเรียนเข้าใจในการรับประทานอาหาร ให้รู้ถึงคุณค่าอาหาร และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จัดกิจกรรมอาหารกลางวัน ให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ มีผักและผลไม้ในการประกอบอาหาร โดยเขียนเมนูจากโปรแกรม School Lunch มีการจดบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และประจำวันว่ามีการบริโภคผักมากน้อยเพียงใด ซึ่งในครั้งที่หนึ่งนี้ได้ดำเนินการจากวันที่อนุมัติโครงการมาแล้วทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ วัน